ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดไทร ตอนดาวลูกไก่สดใสด้วยพัฒนาการ ตามนโยบายการจัดการศึกษาของผู้บริหารเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ในเรื่องการจัดการศึกษาในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โดยได้เน้นการดูแลเลี้ยงดู เพื่อแบ่งเบาภาระผู้ปกครอง และส่งเสริมพัฒนาการเด็กทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญาให้เหมาะสมกับวัยนั้น ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดไทรได้ดำเนินการตามนโยบายดังกล่าว โดยจัดประสบการณ์เรียนรู้ให้กับเด็กในช่วงวัย 2-4 ขวบ โดยได้ดำเนินการโครงการลูกเสือตัวจิ๋ว จูเนียร์สเกาต์ขึ้น เพื่อนำกระบวนการของลูกเสือมาส่งเสริมพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน โดยนำกระบวนการบริหารงานคุณภาพ PDCA มาใช้ในการดำเนินการอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้เด็กทุกคนที่เข้าร่วมโครงการมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเหมาะสมกับวัย จากการสังเกตพฤติกรรมเด็กทุกคนมีระเบียบวินัยสนุกสนานมากยิ่งขึ้น ผู้ปกครองมีความพึงพอใจเป็นอย่างมาก